ครับตอนนี้เดินทางมาที่วัดชัยสุรินทร์นะครับถนนชัยสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้มาถ่ายทำวัดโบราณอีกวัดหนึ่งนะฮะวัดนี้ สร้างในสมัย น่าจะเป็นกรุงศรีอยุธยานะครับในสมัยอยุธยานั่นเองนะครับภายในวัดก็จะมีวิหาร มีอุโบสถ นะครับ วัดนี้เดิมชื่อวัดน้อยนางมุกนะฮะ นะครับคือตาน้อยกับนางมุกเนี่ย ได้ถวายที่ดินตรงนี้ให้สร้างวัด ก็เลยเรียกว่าวัดน้อยนางมุกตอนหลังภายหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดชัยสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในบริเวณ วัดกันหน่อยนะครับ นี่คือภายในบริเวณวัด ชัยสุรินทร์นะครับซึ่งด้านขวามือเนี่ยจะเป็นวิหาร นะครับส่วนอุโบสถจะอยู่ทางขวาทางซ้ายมือผมนะครับด้านนี้จะเป็นวิหาร แล้วก็เลยทางเลยที่ของวัดไปเนี่ยเมื่อก่อนมีโรงเรียน ของฝรั่ง สอนศาสนาในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 นะครับชื่อว่า ศาสตราจารย์ S.G. แม็กฟาร์แลนด์ มาก่อตั้งโรงเรียนนะสอนกุลสตรีเย็บผักถักร้อยอยู่ที่นี่นะครับ อยู่เลยนอกรั้วโรงเรียนไปเนี่ย แล้วก็ตอนหลังก็ย้ายไปอยู่ในที่ปัจจุบัน คือโรงเรียนอรุณประดิษฐ์จังหวัดเพชรบุรีในปัจจุบันนั่นเองนะครับ เนี่ยก็บริเวณภายในวัด ยาวิหาร ก็จะเก็บของเก่าๆของทางวัดอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชม อุโบสถนะครับของวัด ชัยสุรินทร์กันนะครับนะวัดก็เรียบร้อยสะอาดสะอ้านสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยว เราไปที่วัดอุโบสถครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณอุโบสถนะครับของวัดชัยสุรินทร์หรือว่าวัดน้อยหนังมุกนะครับ ได้อยู่กับท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ ครับนมัสการครับ
ครับก็ นามของอาตมาก็คือพระครูวชิระชยาภรณ์นะก็เป็นเจ้าวาดที่นี่มาเกือบ22 พรรษาแล้ว
โอ้โหเป็นคนพื้นเพที่นี่
คือพ่อแม่เป็นคนที่นี่ฮะ
อือฮึ โอ้
ที่เป็นนี่ไปโตที่อื่นแต่เวลา โยมเกษียณแล้ว ก็กลับมาบวชที่นี่
โอ้
ครับ
ครับผมนะฮะ โบสถ์นี้ลักษณะเหมือนโบสถ์มหาอุดใช่ไหมฮะ
ครับใช่มหาอุดครับ แต่ก่อนมันจะมีประตูหน้าประตูเดียวพอช่วงหลังนี่เจ้าวาดองค์
อือฮึ
ก่อนๆเนี่ยคือเขา เจาะประตูด้านข้างเข้ามา
อือฮึ
ก็จะได้ให้ญาติโยมเข้ามาสะดวกหน่อย
อือฮึโอ้แล้วทางวัดนี่จะมีออกวัตถุมงคลอยู่รุ่นเดียว
ครับ รุ่นเดียวครับก็หลวงพ่อติครับ
คือหลวงพ่อติ โอ้ที่ว่าที่หลวงพ่อให้มานะครับนี่หลวงพ่อนะเมตตาให้มานะครับ
ใช่จะ ก็มีอยู่รุ่นเดียวครับ
นะ รุ่นเดียวที่ออกที่วัดน้อย
จ้ะ
ชัยสุรินทร์นะครับ วัดชัยสุรินทร์นะครับ นะครับอ่ะโอเคดู
ค่ะ
นี่หน่อยนะครับหลวงพ่อเมตตานะครับพาไม่ได้แล้วนะครับ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อพาชมโบสถ์นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นโบสถ์มหาอุดนะครับซึ่งหลวงพ่อ องค์ก่อนๆท่านมาเจาะด้านข้างหน่อยหนึ่ง นะครับ เข้ามาบริเวณภายในแล้วนะครับ โอ้ นะ ภายในก็จะเป็นลักษณะของอุโบสถนะครับมหาอุดนะฮะอายุประมาณ
ก็200 กว่าปีแล้วครับ
200 กว่าปีแล้วนะครับอายุนะครับก็ยังคงสภาพอยู่นะครับก็ผ่านการบูรณะมาพอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับอุโบสถหลังนี้นะครับ อุโบสถนี้สร้างมาพร้อมกับวัดใช่ไหมครับ
ครับใช่ค่ะใช่
คือที่ ตาน้อยกับนางกับยายมุกเนี่ยเป็นผู้บริจาคที่ดิน
ครับ ครับแล้วก็สร้างวัดถวาย
สร้างเพื่อแล้วก็สร้างวัดก็เลยชื่อว่า ชื่อก่อนคือวัดน้อยนางมุก
วัดน้อยนางมุกครับ
และตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อเจ้าเมืองในสมัยนั้น
จ้ะ
คือ พญาชัยสุรินทร์เป็นวัดชัยสุรินทร์นะครับบริเวณพระประธาน
ใช่
เป็นพระประธานสมัยโบราณเลย
ครับ
แล้วปกติแล้ว ที่วัดนี้มีพระภิกษุ จำพรรษาอยู่ประมาณกี่องค์
ก็ประมาณภาษานี้ก็ได้8 รูปครับก็จะมีตารางนะ
อ๋อได้ 8 รูปก็ถือว่ามากแล้วนะ
ครับ
บางวัดนี่เหลือองค์เดียวคือเจ้าว่า
ใช่ จ้ะ
ก็ดูแลที่นี่
ครับ
ชุมชนก็โอเค
จ้ะ
เมื่อก่อนเนี่ยจะมี หมอสอนศาสนาเนี่ย มาตั้งโรงเรียนสตรีเย็บปักถักร้อยอยู่บริเวณทางด้านโน้น
ใช่ ครับ อยู่ข้างโรงเรียนเนี่ยข้างวัดเนี่ยครับ
ปัจจุบันก็คือโรงเรียนอรุณประดิษฐ์จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับ นี่คือภายในโบสถ์นะครับก็เรียกว่าสะอาดสะอ้านนะครับเรียบร้อยเป็นระเบียบนะฮะมีลักษณะของคงสภาพ ของโบสถ์โบราณอยู่ ดั้งเดิมเลยนะครับนะเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับคือประตูทางเข้าทางเดียว
จะมีทำด้านใหม่นะ
ตอนหลังก็มาสร้างใหม่ออกด้านข้างนี่คือประตูด้านข้างนะครับ นะฮะแต่สมัยโบราณโบราณแล้วมีเข้ามาประตูเดียวเขาจึงเรียกว่าโบสถ์มหาอุดนั่นเองนะครับ นะเนื้อที่วัดมีประมาณเท่าไหร่ครับหลวงพ่อครับ
ก็เฉพาะ เฉพาะเขตวิสุงคามสีมาก็ประมาณ14 ไร่นะครับ
14 ไร่โอ้โหถือว่าเยอะแล้วนะ
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นที่ที่ให้ชาวบ้านเขา อยู่อาศัยก็ตั้งแต่ชายผ้าจนสุดมุมนั่นนะครับ
อ๋อที่ชายท่านี่ก็เป็นที่วัดใช่ไหม
ของวัดจ้ะ
โอ้แปลว่าวัดนี่ก็เหมือนกับมีถนนผ่ากลางที่นะ
จ้ะ
ไปถึงกองพันทหาร
ไม่ถึงฮะก็สุดมุมเนี้ย
โอ้สุดมุมนี้นะฮะ
ครับ
โอ้เป็นที่ก็10 กว่าไร่ด้วยกันก็ถือว่าไม่น้อย
ครับ
นะฮะครับวันนี้ก็เราโชคดีนะครับได้ มาเจอนะครับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อมีนามว่า
ก็พระครูวชิระชยาภรณ์จ้ะ
นะฮะเป็นหลวงพ่อองค์ปัจจุบันนะครับ ก็มาครองวัดนี้มาได้กี่ปีแล้วครับหลวงพ่อ
ก็ได้22 ปีแล้วครับ
22 ปีแล้วอยู่ที่นี่
ครับ
โอ้โห <laughs> นะครับหลวงพ่อใจดีนะครับให้วัตถุมงคลแล้วก็ สละเวลา มาพา บอกกล่าวเล่าถึงโบสถ์และวัดแล้วก็ชุมชนข้างเคียงของวัดน้อยนางมุกหรือว่าวัดชัยสุรินทร์นะฮะตำบล
คำแชร์
คลองกระแชง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนมัสการ
เจริญพรจ้ะ
ครับแล้วก็คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ